โล สมายมายัง สมาย มายังครับมายัง สมาย มายังมายัง โอเคโอเค โอ้ โอเคครับเห็นหนังสือไหมเห็นไหม
สวัสดีครับพระอาจารย์ เห็นครับ
โอเคอ่านเลยนะอ่านเลยนะต่อจากเมื่อวานครับอยู่ขวามือนะอ่านเร็ว curtain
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 Thirteen
curtain
Thirteen
curtain
Thirteen
curtain แปลว่าผ้าม่านเห็นไหมครับผ้าม่านนะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับห้องน้ำนะในห้องน้ำมีอะไรบ้างอย่างนี้นะ ผ้าม่านภาษาอังกฤษอ่านว่า curtain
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 curtain แปลว่าผ้าม่านกับผ้าม่านปิดนะ curtain
Back Curtain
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 ผ้าม่าน
ผ้าม่าน
โอเคครับลงมาข้างล่างลงมาอีกตัวนี้ bath towel
Bath towel
bath towel
Bath towel
towel ว่าผ้าเช็ดตัวครับ bath แปลว่าผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำใช่ไหมครับผ้าเช็ดตัวที่เราใช้ในห้องน้ำน่ะเราเรียกว่า bath towel ว่าไหม towel
Bath towel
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 towel แปลว่าอะไรครับ towel ครับ towel แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรครับ towel แปลว่า ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวที่ใช้ในห้องน้ำเรียกว่า bath towel โอเคครับมาทางสายมือ shower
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 shower แปลว่าอะไรครับเรียนมาแล้วเมื่อวานครับ
ดีดอเริน
ห้องอาบน้ำ
shower แปลว่าบัวอาบน้ำผักบัวน่ะผักบัว
บัวอาบน้ำ
ผักบัวเปิดปุ๊บน้ำมันออกมานั่นแหละเรียกว่าผักบัว ผักบัวอาบน้ำนะ
ฝักบัวอาบน้ำ
ใช่ ฝักบัวอาบน้ำ shower โอเคมาทางนี้มาทางซ้ายมือ
Shower.
screen
Screen.
Screen
Screen.
Screen แปลว่าผ้าม่านโอ้ขออภัยไม่ใช่ ฉากแปลว่าฉาก ฉาก
ฉาก
ปิด ฉากปิดเวลาเราอาบน้ำอ่ะไม่ให้คนเห็นเรียกว่าฉาก ฉาก screen
Screen.
Screen
Screen.
ฉาก ฉากกั้น
ฉาก
ครับเหมือนกับผ้าม่านแหละแต่ไม่ใช่ผ้ามันเป็นพลาสติกนะ ถ้า curtain เนี่ยเป็นผ้า แต่สกรีนเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะ เป็นม่านเป็นฉากกั้นไม่ให้คนเห็น screen
Screen.
Screen
Screen.
ฉากเป็นฉากนะ ต่อไปมาข้างล่างนี้
Soap.
Soap
So.
Soap แปลว่าสบู่ Soap
So.
Soap
So.
Soap
So.
สบู่ครับแปลว่าสบู่ soap ว่าสบู่ Soap dish
Soap dish.
Soap dish
Soap dish.
Dish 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 แปลว่าจาน
Dish.
soap dish แปลว่าจานวางสบู่ใช่ไหมครับ จานวางสบู่ soap dish
Soap dish.
Soap dish
Soap dish.
โอเค ลงมาข้างล่าง bath
Bath.
Bath
Bath.
Bath แปลว่า อ่างอาบน้ำเป็นอ่างครับตัวนี้ อ่างอาบน้ำ bath
อ่างอาบน้ำ Bath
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 ลงมาข้างล่าง bath mat
Bath mat.
Bath mat
Bath mat.
แปลว่าอะไรครับ bath mat ครับ bath mat ก็คือเป็นพรมในห้องน้ำครับ ก่อนที่จะเข้าไปตรงที่เราอาบน้ำมันจะเป็นพรมไว้เช็ดนะครับ เป็นพื้น เป็นพรมที่ปูในห้องน้ำนะเข้าใจไหมครับ ที่เช็ดเท้านะ เป็นพรมที่ปูในห้องน้ำนะ
ครับ
มันจะไม่เปียกน้ำนะ bath mat
Bath mat.
Bath mat
Bath mat.
พรมในห้องน้ำมาทางขวามือ deodorant
Deodorant.
Deodorant
Deodorant.
Deodorant
Deodorant.
แปลว่าน้ำยาดับกลิ่นครับ เป็นยาดับกลิ่นนะ deodorant แปลว่ายาดับกลิ่น
ยาดับกลิ่น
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 Yeah, deodorant
Deodorant.
Deodorant
Deodorant.
ยาดับกลิ่น deodorant
Deodorant.
Deodorant
Deodorant.
Deodorant
Deodorant.
ยาดับกลิ่น
ยาดับกลิ่น
ลงมาตรงนี้แชมพู
แชมพู
แชมพูก็คือยาสระผมแชมพูนั่นเองยาสระผมแชมพู
แชมพู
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 แชมพูก็คือยาสระผม ขวามือ conditioner
Conditioner.
ยานวดผม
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 ครีมนวดผม
ครีมนวดผม
ก็เป็นครีมครับไม่ใช่ยาแปลว่าครีมก็แล้วกันครีมนวดผม
ครีมนวดผม
Conditioner
Conditioner.
Conditioner
Conditioner.
ครีมนวดผม
ครีมนวดผม
แชมพู
แชมพู
ยาสระผม
ยาสระผม
ครับลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง sponge
Sponge.
Sponge
Sponge.
Sponge
Sponge.
Sponge
Sponge.
ฟองน้ำ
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 Sponge
Sponge.
Toilet paper
Toilet paper.
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่
กระดาษใช้ในห้องน้ำ
กระดาษใช้ในห้องน้ำ
Toilet paper
Toilet paper.
Toilet paper
Toilet paper.
กระดาษเช็ดตูด
กระดาษตูด
Toilet paper
Toilet paper.
ครับกระดาษเป็นม้วนๆอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้ในห้องน้ำเป็นม้วนกลมๆอย่างเงี้ยเราเรียกว่า toilet paper ครับต่อมาข้างๆโถส้วมโถส้วมเราเรียกว่า toilet
Toilet.
Toilet
Toilet.
ส้วม
ส้วม
โถส้วม
โถส้วม
Toilet
Toilet.
จะตรงนี้ตรงที่เรานั่งขี้นะเรียกว่า toilet มาตรงนี้ bidet
Bidet.
Bidet
Bidet.
Bidet
Bidet.
อ่างล้างก้น
อ่างล้างก้น
อ่างเอาไว้ใส่น้ำล้างก้นนะเข้าใจปะ
ครับ
ข้างๆโถส้วมอ่ะมันจะมีอ่างอยู่ อ่างที่เอาไว้ล้างก้นอ่ะ อ่างเอาใส่น้ำไว้ล้างก้นเราเรียกว่า bidet
Bidet.
Bidet
Bidet.
Bidet Bidet.
พิเพน
Bidet.
พิเดน
บิ บิบอใบไม้สระ bidet.
บิเดน
Bidet เด็ดเด็ด bidet.
เดนบิเดน
Bidet. Bidet.
บิ
Bidet.
บิเดน
Bidet.
บิเดน
อ่างใส่น้ำล้างก้น
อ่างใส่น้ำล้างก้น
เป็นโถเอาไว้ชำระนะมันจะวางอยู่ข้างๆโถส้วมนะตรงนี้นะ อันนี้ไม่ได้เอาไว้อาบน้ำเอาไว้ล้างก้นเข้าใจไหม Bidet.
ครับบิเดน
Bidet.
บิเดน
อ่างใส่น้ำล้างก้น
อ่างใส่น้ำล้างก้น
Bidet.
บิเดน
Toilet
Toilet
ส้วม โถส้วม
ส้วม
Bidet เอามาข้างบนนี้ tile.
File.
Tile.
File.
กระเบื้อง รู้จักกระเบื้องไหมในห้องน้ำมันจะมีกระเบื้อง ปูกระเบื้องฝาผนังอ่ะกระเบื้องปูห้องน้ำเราเรียกว่า tile.
File.
Tile.
File.
Tile.
File.
Tile.
File.
กระเบื้อง
กระเบื้อง
Tile.
Tile.
ใช่ กระเบื้อง ขึ้นมาข้างบน conditioner ทวน conditioner อ่านเร็ว conditioner.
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 ครีมนวดผม
ครีมนวดผม
Shampoo.
แชมพู
Shampoo.
แชมพู
ยาสระผม
ยาสระผม
Deodorant. Deodorant.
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 Deodorant น้ำยาดับกลิ่น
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 Deodorant.
Deodorant.
Bath ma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 t.
พรมในห้องน้ำ Bath.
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 อ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำ
Soap.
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 สบู่ Soap dish.
สบู่
Soap dish.
โซดี โซบิ
Soap dish.
โซบิส
Soap dish.
โซบิส
จานใส่สบู่
จะใส่สบู่
Shower
Shower.
Shower
Shower.
ผักบัว
ฝักบัว
ผักบัวอาบน้ำ
ฝักบัวอาบน้ำ
Shower
Shower.
มาทางซ้ายมือ Screen
Screen.
ฉาก
ฉาบ
ฉากกั้น
ฉาบกั้น
Yeah, screen.
Screen.
Bath towel.
เป็น towel.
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 ผ้าเช็ดตัว Bath towel.
Bath towel.
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว
Curtain.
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 ผ้าม่าน
ผ้าม่าน
โอเคมาทางซ้ายมือ light
Light.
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 ไฟ ไฟฟ้าเนี่ย ไฟฟ้า light.
Light.
ไฟฟ้ามาทางซ้ายมือ Bathroom cabinet.
Bathroom cabinet.
ตู้ในห้องน้ำ
ตู้ในห้องน้ำ
Cabinet.
Cabinet.
ตู้ cabinet cabinet.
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 ตู้ Mirror.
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 Mirror กระจกเงาซ้ายมือ Mirror
Mirror.
กระจกเงา Shaving foam.
Shaving foam.
โฟมโกนหนวด โฟมโกนหนวด เอาไว้โกนหนวดอ่ะ เป็นโฟมสีขาวๆเหมือนกับฟองสบู่นี่เรียกโฟม โฟมโกนหนวดเราเรียกว่า shaving foam.
Shaving foam.
ซ้ายมือ Razor.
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 Razor แปลว่าใบมีดโกน
ใบมีดโกน
ใบมีดโกนเอาไว้โกนหนวด Razor.
Razor.
Comb.
Comb.
Comb หวี หวี
Comb หวี
Comb.
Comb.
Comb หวี
Comb หวี
หวี comb comb นี่เป็นหวีสำหรับผู้ชายอันเล็กๆ เอาไว้ให้ผู้ชายเรียกว่า comb ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกว่า hair brush.
Hairbrush.
Hair brush.
Hairbrush.
มีรอกั้ม brush brush มีรอกั้ม hair brush.
Hairbrush.
แปรงหวีผมผู้หญิง แปรงหวีผมผู้หญิง hair brush.
Hairbrush.
Yeah. Tap.
Tap.
ก๊อกน้ำ Tap.
น้ำ
ก๊อกน้ำที่เราเปิดน้ำนะเรียกก๊อกน้ำ Tap.
Tap.
คนอังกฤษเรียกว่า tap.
Tap.
คนอเมริกาเรียกว่า faucet.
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 Faucet
Faucet.
Faucet แปลว่า ก๊อกน้ำเป็นภาษาอเมริกัน faucet tap เป็นภาษาอังกฤษนะ โอเค ข้างล่าง wash basin
Wash basin.
Wash basin
Wash basin.
อ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ อ่างล้างจาน เป็นอ่างครับ อ่างล้างจาน wash basin
Wash basin.
Basin basin แปลว่าอ่างครับ wash basin แปลว่าอ่างล้างจาน wash basin
What?
Wash basin อ่างล้างจาน โอเค มาทางขวามือ มาทางซ้ายมือ ท้ายมือ toothpaste
Toothpaste.
Toothpaste
Toothpaste.
Toothpaste
Toothpaste.
Toothpaste
Toothpaste.
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
อยู่ข้างล่าง ที่เราวางแปรงสีฟันไว้นะ วางไว้เนี่ย เป็นรูๆแล้วก็วางไว้แล้วใช้งานเสร็จแล้วก็วางไว้นะ เราเรียกว่า toothbrush holder
Toothbrush holder.
ที่เก็บแปรงสีฟัน
ที่เก็บแปรงสีฟัน
Toothbrush holder
Toothbrush holder.
ที่เก็บแปรงสีฟัน
ที่เก็บแปรงสีฟัน
Toothbrush holder
Toothbrush holder.
Toothbrush
Toothbrush
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
Toothbrush
Toothbrush
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
ข้างล่าง hand towel
Hand towel.
ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆ hand แปลว่ามือ hand แปลว่าเล็กๆ hand towel แปลว่าผ้าเช็ดตัวเล็กๆ ผ้าเช็ดตัวเล็กๆ ผืนไม่ใหญ่นะ แล้วว่า hand towel ผ้าเช็ดตัวเล็กๆ towel rail
Towel roll.
Towel แปลว่าผ้าเช็ดตัว rail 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 แปลว่า รางนะรู้จักรางไหม
รู้จักครับ
เราเอาไปไว้ตาก เป็นราง เป็นที่แขวนน่ะเป็นรางรางตากผ้าเขาเรียกว่ารางนี่เนี่ยผ้าเช็ดตัวไปห้อยไว้เนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าราง เขาเรียกว่า rail rail แปลว่ารางรางผ้าเช็ดตัวก็คือ ที่เราเอาผ้าเช็ดตัวไปห้อยไว้ตากไว้นะเขาจะเรียกว่ารางใช่ไหม เป็นรางรางผ้าเช็ดตัว towel rail
Towel roll.
Towel rail
Towel roll.
รางผ้าเช็ดตัวก็คือ เอาผ้าเช็ดตัวไปตากไว้ โอเคเนาะ วันนี้พอยัง
ครับ
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
ไปทวนได้นะพระอาจารย์อีกสัก5 นาทีพระอาจารย์เอา สัก10 นาทีพระอาจารย์เอาวิดีโอนี้ขึ้น ไว้ในไลน์ก็ไปทวนทบทวนอีกนะเข้าใจปะ
ครับ
โอเคเนาะโอเคครับวันนี้แค่นี้ครับ
ครับ